แมงกะพรุนหัวกระสุน แมงกระสุนหัวกระพรุน ได้มาแล้วพิมรี่พาย สองหัว ร้อยหกสิบ สองร้อยกรัม
เหมิงฉีเนียน
ลวกเรียบร้อย
คุณทำให้ฉันผิดหวังมาก
หัวใหญ่
ฉันทนไม่ไหวแล้ว โจเซียวหวัง
เดี๋ยวลองมาชิม
แต่งงานมาแปดปีแล้ว
ขอหั่นนะ
ฉันผิดหวังมาแปดปีแล้ว
เพราะว่า
ถึงคราวของคุณบ้างแล้ว
เพราะว่ามันใหญ่
เหมิงชีเหนียน ยังไงก็ตาม คืนนี้ก็เป็นงานเลี้ยงของบ้านหวันหวันยังมีคนอื่นอยู่เยอะแยะขนาดนี้ คุณจะงอแงได้ยังไงกัน เขาไม่ควรมา
โอ
ตอนนี้ดีแล้ว
้
เขาไม่สบายใจคนเดียว
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ทำให้ครอบครัวเรา ทุกคนไม่สบายใจ
ฉ่ำๆสีเขียว
ชีเนียน ถ้าคุณจริงจังกับว่านว่านก็ควรขอโทษเธอทันที
อันนี้ปั่นเอง ของที่ร้าน
นี่โจโจให้ฉันมามอบให้คุณ ฉันยังมีธุระ
คือมันข้างในมันยังแบบไอ้นี่อยู่นะ
พวกคุณทานให้สนุกนะ
ข้างในมันยังฉ่ำนะเนี่ย
คุณอยู่ตรงนี้
สิบวิ นับหนึ่งถึงสิบ
คุณยังมีอะไรอีกไหม
แล้วก็น็อกน้ำเย็น
คุณเมิ่ง ฉันถามคุณอีกครั้ง
แช่ไว้อยู่ประมาณ
คุณแน่ใจหรือเปล่าที่จะหย่ากับลูกสาวฉัน
สามวันได้เนาะ สามวัน เนี่ยแช่
เราหย่ากันแล้ว
ล้างน้ำแล้วแช่
นี่เป็นคำพูดของคุณเองนะ
ล้างน้ำแล้วก็แช่
ต่อไปนี้อย่าร้องไห้ คุกเข่าลงไป ขอร้องลูกสาวฉัน
อืม
แต่งงานกับคุณใหม่ ถ้าคุณกล้าออกมา
อันนี้คือหัวใหญ่นะนี่
จากประตูนี้ ต่อไปอย่าพูดว่าฉันเป็น
อันนี้คือขอหั่น
ลูกเขยตระกูลโจ เราหย่ากันแล้ว
นี่
นี่เป็นคำพูดของคุณเองนะ
ชิม
ต่อไปนี้ อย่าร้องไห้
อื้อหือ
คุกเข่าลง มาขอลูกสาวฉัน แต่งงานกับคุณใหม่ ถ้าคุณกล้าออกไปจากประตูนี้ อย่าบอกใครว่าเป็นฉันนะ
<coughs>
ที่เป็นลูกเขยตระกูลโจ สบายใจได้เลย มีคนอยากจะมาเป็นลูกเขยบ้านคุณอยู่แล้ว
กรอบมาก กรอบแต่รสชาติก็คล้ายๆแมงกะพรุนธรรมดา
ช่างเถอะ วันวัน
จืดๆ แต่ว่ามันมีความกรุบ
งั้นฉันขออวยพรให้เธอพ้นทุกข์ยากเสียที
เยอะ
มาเถอะ
มีความกรึบเยอะ ข้างในมีความนุ่ม คิดว่าถ้าเกิดเอาไปดองซีอิ๊วน่าจะอร่อย
เยี่ยนเฉิน
มันจะมีน่าจะมีความแบบ
พวกเรายังมีธุระ
เค็มๆหวาน
ไปก่อนนะ คุณอยู่เป็นเพื่อนเสี่ยวหวันดีๆนะ สบายใจได้เลย
ๆลองดูค่ะ
ผมไปส่งพวกคุณ
ไม่แพงนะ ของพิมรี่พายอะไม่แพง ร้อยหกสิบ
วันวัน วันวัน ที่โกไปกล่อง มา มา
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะนิ่ม ที่มันกรอบคือตรงเนี้ย แถวเนี้ย กรอบ เหมือนกินแก้วเลย กรอบเหมือนแก้วอะ เสียงมันดัง แต่คือมีความฉ่ำ แต่คือตอนที่แช่ตอนแรกนะกลิ่นแรง แรงจริง คือกินทั้งหัวไม่ไหวอ่ะ มัน
เมื่อคุณมัวฉันก็เลยทนทุกข์แล้ว
มันใหญ่ <coughs> มันใหญ่มากขนาดชิ้นเดียวยังโอ้โห
ผมเคยเคยบอกคุณ
จะสำลักเลย
มีฉันอยู่ข้างๆคุณ มีคนอยู่ข้างๆคุณ อนาคตทุกวันจะเต็มไปด้วยความสว่างไสว
แซ่บค่ะ
คะแนนฮอตถูกเจเป็นไปดูเอโคเซลไซ
ลองดู บาย